บ้านเป็นปัจจัยพื้นฐานที่สำคัญในการดำรงชีวิตของมนุษย์มาแต่โบราณจนถึงปัจจุบัน เป็นสิ่งก่อสร้างที่สะท้อนภาพวิถีชีวิต ศิลปะวัฒนธรรม ตลอดจนมรดกภูมิปัญญาอันล้ำค่าของบรรพบุรุษ บ้านเรือนไทยคือสิ่งปลูกสร้างที่มีความเป็นเอกลักษณ์สำคัญของชาติ เรือนไทยจะมีองค์ประกอบและรายละเอียดที่แฝงไว้ด้วยหลักคิดที่มีความเข้าใจในสภาพภูมิศาสตร์ ภูมิอากาศ สภาพแวดล้อม ความชาญฉลาดในการเลือกทำเลที่ตั้ง และความเชื่อ อันนำไปสู่ผลแห่งการอยู่อาศัยด้วยความสุขกายสบายใจ บ้านเรือนไทยในแต่ละภูมิภาคจึงมีลักษณะที่แตกต่างกัน มีเอกลักษณ์เฉพาะตัวให้สอดคล้องกับการดำรงชีวิต เป็นภูมิปัญญาที่สืบทอดกันมา และควรค่าแก่การรักษาไว้ กรุงศรีร่วมสืบสานความเป็นไทย